เพราะตัวผู้ตัวนั้นสวยมาก อ๋อนี่พี่พิมชอบแฟนซีอันนี้คุณแม่เนาะ
ไม่เข้าใจนะ นะ เล่นข้างบน
ก็มาต่างจากบ้านทางบ้านเราคือเต็มห้องอยู่ก็แต่ว่าห้องที่ไม่พิมพ์เดินเข้ามาจะเป็นห้องใหญ่ๆ
เฮ้ย
โล่งๆเหมือนที่บ้านเลย
มันเล็กเล็กนิดเดียวเองน้อยแล้ว
ลิ้น
ก่อนไปชั้นสี่นนเดินไม่ไหว
เล่นแล้ว เฮ้ยของพี่พิมเขาเล่นเร็วอะนะ
อืม
หมามันจะกินเองอะไรได้มันไม่เอาแม่มันเล่นแล้ว
ที่บ้านค่ะ
หมาเดียวไปให้มันนัวเนียกับแม่มันเยอะไม่โตอ่ะ
ไม่เอาออกแล้วพี่แล้วตอนนี้มันติดหวัดกับแม่มันไงก็เลยแยกเลยแล้วมันอืม
เออ กิน ได้เดือนนะ
เกิดวันที่แปด
ไอ้ตัวนี้มาสวยแต่ปีตัวนี้มาสวย
เอาไว้ทำเอาที่วัด
อืม
มาสวย
เล่นหมดเลยบอกเข้าใจด้วยนะกินเก่งตัวเลย ไอ้ไอ้สองตัวนี้เห็นใหญ่ๆกินสู้เนี่ย
ลูกเขาบอกตัวผู้ก็ยังไม่เอา
เออเดี๋ยวจะพูดแต่ตัวนี้เขาเอาเขาจองแล้ว
อืม
ใช่เลยถ่ายรูปตัวผู้
ตัวไหนตัวนี้เหรออ๋อนะ
อ่าตัวนี้
ถ่ายตัวผู้ตัวผู้เล็กอะ
รอขนอย่างเดียวขนยังไม่แตก กินเล่นกันแล้ว
หมาพวกเนี้ยจะมีแตกสวยๆเลยนะมาสองเดียว
ใช่
แตกจะสวยๆ
ก็เมื่อเช้าเขามาเอาสีครีมที่บ้านแหละสองเดือน
อืม
แล้วบอกพี่หนูอยากได้
วิ่ง
ตัวผู้สีขาวเพราะว่าที่บ้านมีตัวผู้แล้วสีส้มแต่หน้ามันฟอก แต่บอกมีสีขาวมี
ส่วนมันสวยจริงเนาะ อ้าวตัวผู้หมา
อืมอ้าว
หวานหวาน
อันสีที่เหรอพี่
อะไรสีครีม
มันแข็งแรงอ่ะ
เล่นกันทั้งวันอ่ะไม่มีล้ออิ่มนอนอิ่ม อาหารอัดเต็มที่หมดเลยไป
นี่ขนาด
ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยนะ
ขนาดขนยังไม่แตกนะขนยังเยอะ
ขาหน้าสั้นทั้งสองตัวเลย ทั้งตัวเมียตัวผู้
ขาใหญ่
ขาใหญ่เตี้ย
ขาใหญ่ เตี้ยด้วย
หน้ามันสวยดีเลยตัวผู้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวโตจะถอดสีกว่านี้อีกนะดำจะหายเหลือเหมือนแม่มันเลยอ่ะ
เนี่ยตัวไอ้ตัวผู้เหมือนบล็อกแม่มาเลย
อืม
น่าจะสีสวยกว่านะพี่
เออก็น่าจะอย่างนั้นแหละ
เพราะสี